เข้ามาแล้วค่ะสำหรับ Honda CRV 2.4 EL ขับ 4 7 ที่นั่งค่ะ วันนี้นุชจัดมาให้ดูแบบสดๆร้อนๆกันอีกแล้วนะคะกับรถเข้าใหม่วันนี้เลย ปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 นี่ค่ะคันนี้เป็นรถใช้งานมือเดียวไมล์ 63,000 กิโลเท่านั้นค่ะ และได้เป็นตัว 7 ที่นั่งไม่พอเท่านั้นได้เป็นตัวขับ 4 ด้วยค่ะ ภายในสภาพสวยเดิมโรงงานเลยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมจอกลางนะคะกล้องถอยหลังนะมีมาให้แอร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้านะคะแล้วก็เกียร์ออโต้สวยๆภายในเนียนกริบแบบนี้เลยนะคะตัวรถยังไม่ได้มีการเก็บงานเลยค่ะคุณพี่ขาหรือว่าจะเป็นในส่วนของห้องโดยสารด้านหลัง กว้างขวางนั่งสบายนะคะมีแอร์ตอนหลังให้ด้วย แล้วก็มีเบาะ3แถวด้านหลังนะคะเบาะหนัง3แถวสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายละเอียดเพิ่มเติม มีอะไรน่าใช้งานกันบ้างนะคะโครงสร้างหลักเดิมแค่ไหนฝากพี่กดติดตามแล้วชมคลิปให้จบเนี่ยรับรองคันนี้คุ้มค่าประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนแน่นอนค่ะ ไปดูในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง SUV มือ 2 กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้บอกเลยว่าแปลกหน้าแปลกตาแล้ว เพราะคันนี้เพิ่งรับเข้าร้านมาสดๆร้อนๆเลยคุณพี่ ยังไม่มีการเก็บงานหรือว่าปรับสภาพแต่อย่างใดเลยนะคะ กับ Honda CRV 2.4 EL ปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 กับเลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 63,000 กิโลเท่านั้นค่ะคุณพี่ขา เป็นรถใช้งานมาแค่มือเดียวเลยรับประกันโครงสร้างมาให้แล้วนี่ค่ะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอน และที่สำคัญคันนี้นะคะ ได้เป็นตัว 7 ที่นั่งไม่พอเท่านั้นได้เป็นเครื่องยนต์ขับ 4 ไปด้วยนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยราคาย่อมเยาวมาก ขายอยู่เพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะเรทฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 11,500 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลย พี่ๆไหนที่มองหาอยู่ 7 ที่นั่งขับ 4 นะคะวันนี้นุชจัดมาให้ดูแล้วเนี่ยรีบจับจองกันได้เลย สภาพตัวรถจะเป็นยังไงโครงสร้างหลักเดิมแท้แค่ไหนนะคะฝากพี่ๆ FC กดติดตามแล้วชมคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกัน ดูจบแล้วสนใจรีบจับจองกันเข้ามาเลยสเปคนี้หายากและราคาถูกบอกเลยว่า ไม่ได้สูงมากแน่นอนเพราะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ขับ 4 และตัว 7 ที่นั่ง เดี๋ยวเรามารับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ากันเลยสำหรับตัวนี้นะคะได้ในส่วนของตัว 2.4 EL นะคะ 4WD หรือว่าขับ 4 นั่นเองนะคะได้ในส่วนของโลโก้ เป็นสีโครเมียมนะคะนี่เลยนะคะสภาพสวยเกรด A แน่นอน นะคะเงาวับเดิมไม่มีร่องรอย แตกหักมาในทั้งสิ้นเลยนะคะแล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบไฟ Full LED มาให้แล้วนะคะกระจังด้านหน้าเป็นสีโครเมียมสภาพสวยเลย ติดตั้งไฟตัดหมอกจากโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะรุ่นนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียด ฝากระโปรงไม่มีรอยบุบนะคะ หรือว่าไม่มีร่องรอยรักยิ้มกันเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์มากๆเลยคันนี้ไม่ต้องเก็บรายละเอียดสีเยอะมากนะและให้เห็นสภาพแรกเข้าเลยนะคะ ว่าสวยเดิมมากคันนี้ไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักมาโป่งซุ้มล้อนะคะอยู่สภาพเดิมๆด้วยนะคะพี่ๆขาไม่มีร่องรอยการโดนมาเลยนะคะนี่เปี่ยมสันรอยต่อสภาพเนียนนะคะ ได้ในส่วนของแม็กสี two-tone หล่อแบบนี้มาให้แล้วนะคะยางปี 2022 นะคะแม็กคันนี้เป็นแม็ก 18 สภาพสวยเดิมเลยนะคะ ริ้วรอยเล็กน้อยนะ เดี๋ยวเก็บงานให้ภายในโป่งซุ้มล้อ โครงสร้างต่างๆนะคะอยู่สภาพเดิมค่ะนะคะแล้วก็กันชนด้านข้างเรียบเนียนสวยหรูแบบนี้เลยนะคะไม่มีการโดนเบียดมาหรือว่าโดนข้างมาแน่นอนนะคะรอยบุบรอยรักยิ้มแทบจะไม่เห็นเลยคุณพี่ดูได้เลยนะคะเหลี่ยมสันคมกริบเดิม กระจกรอบคันนะคะได้เป็น part เดิมจาก Honda แล้วเรียบร้อยค่ะรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถใช้งานมือเดียว 699,000 บาท ไมล์ 63,000 กิโล สนใจนะคะรีบโทรได้เลยคุณพี่คันนี้สเปคนี้หายากแน่นอน กระจกรอบคัน part เดิมมือเปิดสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดค่ะภายในคุมโทนสีดำได้เป็นเบาะหนังนะคะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้แล้ว ตัวเบาะอยู่สภาพสวยเลยค่ะ คุณพี่ค่ะไม่มีร่องรอยช้ำเลยนะคะนี่อ่ะให้ดูกัน ตัวเบาะสภาพสวยพวงมาลัยไม่มีช้ำแน่นอนนะคะมาพร้อมจอทัชสกรีน กล้องถอยหลังนะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้คอนโซลกลาง สวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ น่าเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วเรียบร้อยคอนโซลอยู่สภาพเดิมๆเลย และในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างล่ะคันนี้นะคะ เดิมโรงงานแน่นอนค่ะคุณพี่ขานี่เลยนะคะ โครงสร้างอยู่สภาพเดิมๆค่ะคุณพี่ขาไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ แผงประตูด้านข้างเนี่ยนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่เมคอาร์คตัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวเสาบีคันนี้นะคะเดิมๆโรงงานนี่เลยค่ะคุณพี่ขาน็อตเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ แผ่นเพจสีเขียวนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยการแกะไขเลย เดิมโรงงานนะคะโอ้โห นุชบอกเลยคันนี้คุ้มค่าแน่นอนคุณพี่คัดมาให้แล้ว คัดมาให้แล้วจากพี่ๆจ๋า7ที่นั่งขับ 4 699,000 บาท ราคาดีแน่นอนค่ะ ราคาถูกกว่าที่อื่นแน่นอนคุณพี่ และเป็นรถเกรด A มาให้แล้วนะคะเบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังนะคะนั่งสบายไม่มีแออัดมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นเบาะหนัง3แถวด้านหลัง มีมาให้นะคะ เบาะเสริมด้านหลังมีมาให้ภายในสวยสะอาดสะอ้านเดิม ซอกประตูนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขนะคะน็อตอยู่สภาพเดิมแน่นอนค่ะ นี่เลยนะคะน็อตเดิมๆค่ะคุณพี่ขาประตูไม่เคยมีการโดนมา แผงประตูอยู่สภาพเดิมนะคะ ภายในโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะ และในส่วนของรายละเอียดด้านหลังตัวรถค่ะคุณพี่ขาไฟท้าย LED เดิมโรงงาน ไม่มีการโดนชนท้ายมาแน่นอน นี่คือสภาพแบบเพียวๆนะฝนตกมานะคะ รีบมารีวิวให้ดูเลยนี่นะมาพร้อมในส่วนของสีโครเมียมนะคะหล่อๆแบบนี้มาให้แล้ว สัญลักษณ์ Honda อยู่สภาพเดิมเลยนะคะ รอยฝาต่างๆ หรือว่าในส่วนของกระจกด้านหลังนะได้เป็น part เดิม Honda นะคะที่ปัดน้ำฝนเดิมๆแบบนี้แล้วเรียบร้อยค่ะคุณพี่คันนี้สวยมาก นี่ประตูด้านหลังไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ แมงเม่าเริ่มลงมาแล้วนะพี่ๆขาคันนี้ <laughs> อ่ะ นี่ภายในนะคะเบาะยังอยู่สภาพเดิมเลยคุณพี่คันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยคุ้มแน่นอน เบาะด้านหลังนะคะ ยังอยู่สภาพสวยๆแบบนี้ภายในกว้างสวยเดิมนะคะ โครงสร้างต่างๆน็อตนะคะ ไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนแน่นอนนะคะน็อตเดิมไฟทงไฟท้าย ไม่มีริ้วรอยแตกร้าวเลยนะคะ คุณพี่อุปกรณ์ต่างๆยางอะไหล่นะคะ อยู่ด้านล่างมีมาให้แล้วค่ะ คุณพี่ค่ะ มาดูรถจริงได้เลยนะคะ ที่เสรีไทย 68 นะคะ แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพ อย่ารอช้าสเปคนี้ราคานี้อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ เป็นตัวขับ 4 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ 2.4 EL นะคะ2 4WD หรือว่าขับ 4 นั่นเองนานๆจะมีเข้ามาภายในโป่งซุ้มล้อนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์เลยได้เป็นแม็กลายหล่อๆสี two-tone แบบนี้มาให้สภาพสวยมาก รู้สึกว่าตัวแม็กเนี่ยจะมีแค่ด้านหน้าตัวรถนะตำหนิอย่างแค่ล้อเดียวเลยนะที่อื่นก็คือสวยเนียนกริบแบบนี้เลย ยาง 22 ตัวดอกยางเนี่ยก็สภาพยังสมบูรณ์อยู่แต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ ภายในสวยเดิมค่ะ ซอกประตูอยู่สภาพเดิมแบบนี้มีมาให้แล้วนะคะสำหรับซอกประตูก็อยู่สภาพเดิมๆแผงประตูเดิมค่ะคุณพี่ขานี่นะคะ ตัวน็อตต่างๆ อยู่สภาพเดิมนะคะ กระจกรอบคันก็ยังได้เป็น part เดิมด้วยนะคะ คุณพี่ขานี่เลยนะคะอ่ะ นี่นะคะเสาบีนะน็อตเห็นได้ชัดเลยสติกเกอร์ ติดตั้งมาให้จากโรงงานอยู่สภาพสมบูรณ์เดี๋ยวพามาดูนะคะในส่วนของรายละเอียดฟังก์ชันนิดนึงเนาะ เป็นรถที่น่าใช้งานมากสำหรับคันนี้นะเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆเลยนะสำหรับ CRV 7 ที่นั่งนะถ้าอยากแนะนำนะใครที่อยากได้รถ 7 ที่นั่ง ถือว่าราคาไม่ได้สูงมากและเป็นตัวขับ 4 ด้วยเนาะก็อยากแนะนำนะผ่อนแค่ 11,000 บาทเท่านั้นเองนะคะนี่ไมล์แท้โรงงานเลย 63,304 กิโลพวงมาลัย multifunction นะคะมีมาให้แล้ว มาพร้อมระบบนะคะรับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียง Siri มีมาให้นะคะสภาพสวยเลยนะ แล้วก็มีจอ touch screen มาให้เพิ่มเติมแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะ จอสีแดงด้วยนะหล่อมากคันนี้คุณพี่ นะเนี่ยดูได้เลยนะมี คันนี้มีในส่วนของนะ navi นะหรือว่าตัวระบบนำทางด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะตัว 2.4 EL มีระบบนำทางมาให้ด้วยนะคะแล้วก็ มีอะไรอีกขอดูนิดนึงบลูทูธ นะคะหรือว่าเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยนะโอ้โห คุ้มมากเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็กล้องถอยหลัง มีมาให้เห็นชัดๆแบบนี้นะคะ ดูมุมอับได้เลยค่ะคุณพี่ คันนี้แล้วก็มาในส่วนของตัวเรนวอสมาให้เพิ่มเติมด้วยอ่ะจัดไปรัวๆเลย กล้องมองข้างนะคะ ออปชันที่มีให้มาครบอยู่แล้วค่ะ คันนี้ผ่อน 11,500 บาท กับราคาเสนอขาย 699,000 เท่านั้นค่ะคันนี้ ถือว่าไม่ได้แพงนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ออกห้างป้ายแดงมาอยู่ล้านกว่าเลยนะสำหรับ CRV นะตัวนี้เป็นตัว Gen 5 นะคะ Gen 5 เลยคุณพี่ค่ะ CRV Gen 5 ราคาป้ายแดงล้านกว่า วันนี้ขายเพียงแค่ 699,000 บาท ถือว่าราคาประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนแน่นอนค่ะคุณพี่ สนใจจับจองกันเข้ามาได้เลยค่ะ คันนี้สวยประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนุชพาไปดูในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องนิดนึงนะคะ ว่าสภาพยังสวยเดิมแค่ไหนบ้างไปดูกันได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นตัวเบนซิน4สูบ 2,400 ซีซีนะคะตัวหน้าห้องเครื่องไม่มีการโดนเปลี่ยนหรือว่ายำมาค่ะ สภาพเดิมนะคะ โครงสร้างต่างๆ สติกเกอร์โรงงานมีให้เห็นแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างนะน็อตยึดฝากระโปรงเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานแน่นอนค่ะคุณพี่ค่ะเมคอาร์ตแผ่นกันความร้อน อยู่สภาพที่สมบูรณ์เดิมโรงงานแล้วนะคะ ใครตามหาอยู่นะคะ CRV Gen 5 7 ที่นั่งขับ 4 จัดมาให้แล้วกับราคา 699,000 บาทเท่านั้น ผ่อนฟรีดาวน์คันนี้ 11,500 บาท สนใจข้อเสนอต่างๆนะติดต่อสอบถามมาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ มัดจำไว้มาดูรถ ไม่ถูกใจยินดีคืนมัดจำให้ 100%แน่นอนนะคะคุณพี่ขาอยากให้มัดจำนะจองด่วนไว้เลย เพราะว่าสเปคนี้หายากนะคะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลย ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะให้ช่องด้วยเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะรถ SUV มือ 2 หรือว่า crossover มือ 2 เข้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ